ฮอนด้าคลิก ใส่ตะแกรงก็มีกันทุกที่ แต่ใส่ขาตั้งข้างไม่มีใครทำได้ เท่าที่เห็นในเมืองในกรุงเทพหรือต่างจังหวัด ยังไม่เคยเจอเลย คันนี้น่าจะเป็นคันแรกมึง ใช้เวลามากเลยนะเนี่ยช่าง ตั้งแต่เช้า9 โมงเนี่ยล่นก็ไปตั้งเที่ยงกว่าๆ เกือบ4 ชั่วโมง <laughs> ถ้าไม่จำเป็นไม่ได้ช่างจริงๆเนี่ยเขาช่างไม่ทำให้นะเนี่ย เนี่ยคันนี้ เป็นคันแรกในประเทศไทยมั้งเท่าที่เห็นแล้วรถเกียร์ออโต้ ที่ใส่ขาตั้งข้างได้ โอเค ตะแกรงก็อยู่ 2,200 นะ ขาตั้งก็900ผมว่าถ้าเขามา ถ้างานเยอะๆเขาคงไม่ทำนะเพราะว่ามันค่อนข้างจะใช้เวลานาน ต้องดัดแปลงนะ เนี่ยไม่ใช่ง่ายๆนะ โอเค จบครับ